สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Grandma Various คลิปนี้คุณยายจะมาปักชำเนี่ยค่ะ พาไรโซ่ค่ะ แต่ว่าการปักชำของคุณยายเนี่ยก็จะนำไปเป็นเครื่องประดับตกแต่งห้องด้วยนะคะ ก็คือเอาไปไว้ในบ้านนะคะ ก็จะมีเทคนิคนะคะ ในการทำให้พาไรโซ่เนี่ยปักชำออกรากแล้วก็มีความสวยงามนะคะสำหรับที่จะตกแต่งห้องได้ด้วยขณะที่รอนะคะ น้องเจริญงอกงามจากการปักชำนะคะ พาไรโซ่เนี่ยความงามอยู่ที่ใบนะคะเนี่ยค่ะ ลักษณะจะเป็นรูปไข่นะคะ เรียวยาว ขอบใบจะหยักค่ะ เนื้อใบหนาแล้วก็เรียบนะคะ มีด่างค่ะ ด่างสีเขียวอ่อนแซมเนี่ยค่ะ กระจายอยู่ทั่วใบ ซึ่งแต่ละใบเนี่ยก็จะงามมีลายไม่เหมือนกันนะคะ ชอบความชื้นค่ะ แต่ไม่ชอบแฉะ ชอบแดดช่วงเช้านะคะ แต่ว่าไม่ชอบแดดจัดนะคะ ถ้าขาดแสงเนี่ยใบก็จะไม่มีลาย ลายจะไม่สวยค่ะ แต่ถ้าแดดจัดใบก็จะไหม้ค่ะ ปกติเนี่ยถ้าปลูกลงดินนะคะ ในกระถางก็จะรดน้ำวันละหนึ่งครั้ง หรือว่าเมื่อหน้าวัสดุเริ่มแห้งนะคะ แต่วันนี้คุณยายจะปักชำนะคะ แล้วก็นำน้องไปตกแต่งห้องขณะที่ปักชำนะคะ ก็นำไปใช้ประโยชน์ในการตกแต่งห้องด้วย เราก็มาเริ่มกันเลยค่ะ คุณยายจะใช้นี่ค่ะ เป็นขวดโหลนะคะ เป็นภาชนะใสนะคะ มองเห็นได้ชัด เพราะว่าจะปักชำด้วยการที่วัสดุที่ใช้ปักชำเนี่ย จะปักชำในน้ำ ก็จะใช้วัสดุปักชำเนี่ยเพิ่มความสวยงามใช้ในการตกแต่งห้องด้วย หรือถ้าท่านใดเป็นภาชนะที่เป็นแก้วนะคะ ก็สวยค่ะใช้ได้ แต่คุณยายไม่มีแก้วใหญ่ๆนะคะ ก็เลยใช้เป็นขวดโหลซึ่งเป็นปากกว้างและค่อนข้างใหญ่นะคะ ทีนี้การประดับเนี่ยเราก็จะใช้วัสดุปักชำนะคะ หลายๆอย่างด้วยกันค่ะในการประดับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเม็ดป๊อปเปอร์ เป็นหินภูเขาไฟนะคะ เป็นหิน หินสีค่ะ หินสีสีขาวนะคะ หินสีดำนะคะ สี earth tone นะคะ แล้วก็เป็นหินที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมานะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยค่ะ ว่ามีวัสดุอะไรบ้างที่เราจะใช้ได้เพิ่มความสวยงามนะคะ ให้กับภาชนะที่เราใช้ในการปักชำนะคะ เราก็เริ่มกันเลยค่ะ คุณยายก็จะเริ่มด้วยใช้หิน หินก้อนใหญ่นี้ก่อนเลยค่ะ ภาชนะค่อนข้างใหญ่และกว้างนะคะ เราก็จะใช้วัสดุ ในการปักชำค่อนข้าง หลากหลายนะคะ แล้วก็ค่อนข้างเยอะค่ะ ใช้ค่อนข้างเยอะ อ่า ชั้นแรกคุณละคุณยายใส่เป็นหินที่มีขนาด ปานกลางนะคะ ไม่ถึงขนาดใหญ่มากนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ขนาดเล็ก ก็เกลี่ยให้มันเสมอกันค่ะ จะได้เป็นชั้นค่ะ แยกเป็นชั้น ชั้น ชั้นค่ะ เราจะแยกสีนะคะ ความงามก็คือแยกสีนะคะ เป็นชั้นๆ อันนี้ก็เป็นชั้นแรก คุณยายก็ใส่ไปเป็นหินนะคะ ขนาดปานกลาง ชั้นที่สอง คุณยายขอเป็นนี่ค่ะ หินภูเขาไฟค่ะ หินภูเขาไฟ สร้างให้เป็นชั้นค่ะ ก็ต้องใช้ค่อนข้างเยอะนิดนึง เพราะว่าเราจะสร้างชั้นให้เห็นเด่นชัดนะคะ ว่าแต่ละชั้นมีสีอะไรยังไงบ้าง คุณยายชอบเป็นสีเอิร์ธโทนค่ะ แต่ถ้าท่านผู้ชมชอบเป็นสีสดใสนะคะ ก็สวยค่ะ ก็ใช้เป็นสีสดใสได้นะคะ ชั้นนี้ ใส่เยอะสักนิดนึง ชั้นล่างเป็นสีขาวใช่ไหมคะ ชั้นนี้ก็เป็นสี ออกน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวคุณยายขอนี้ขึ้นนิดนึง อ่า แล้วเราก็จัดค่ะ จัดให้เป็น เป็นชั้นค่ะ เป็นชั้น ให้เสมอกันนะคะ จัดเป็นชั้นให้เสมอกัน นี่ค่ะ ชั้นต่อไปคุณยายขอเป็น หินเล็กๆ สีขาวนี้แล้วกันนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ภาชนะค่อนข้างใหญ่ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ ต้องใช้วัสดุค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ อันนี้ก็เป็นชั้นค่ะ เป็นชั้นสีขาว ค่ะ สีขาวคุณยายมีแค่นี้เองค่ะ ค่อนข้างน้อยค่ะ ก็อาจจะเป็นเห็นชั้น เอ่อ เป็น เป็นชั้นไม่เด่นชัดเท่าไหร่นะคะ แต่ก็พยายามให้เป็นชั้นค่ะ เป็นชั้น เดี๋ยวนะคะ ต้องเกลี่ยค่ะ ใช้เวลานิดนึงค่ะ ขอเกลี่ยหน่อยนะคะ ให้เป็นชั้น นะคะ เกลี่ยให้เป็นชั้นเสมอให้เห็นนะคะ เนี่ยค่ะ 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 หนึ่ง สอง สาม นะคะ ได้สามชั้นละ อ่า ทีนี้เราก็จะลองวางแล้วค่ะ ลองวางน้องละ คุณยายตัดมาอย่างที่มีรากนะคะ แล้วก็ตัดมาที่เป็นใบย่อมๆค่ะ มีใบใหญ่ มีใบเล็ก คุณยายก็เป็นใบย่อมๆนี่เพิ่งออกใหม่ ก็ค่อนข้างนิ่มนิดนึงนะคะ เพิ่งออกใหม่ กำลังแทงใบใหม่ขึ้นมา ส่วนใบนี้ออกมาก่อนแล้วก็จะสวยงามแล้วค่ะ มีรากค่ะ มีราก เราก็ตัดรากค่ะ ถ้ามีรากอย่างเงี้ยปักชำก็จะ โตเร็วค่ะ เราลองวางดูก่อนนะคะ ว่า เป็นอย่างไรบ้าง ส่วนอันนี้ นี่ค่ะ คุณยายก็เอามาสองกิ่งด้วยกันนะคะ เราลองดูค่ะ ว่า สองกิ่งไม่น่าจะสวยนะคะ น่าจะใช้กิ่งเดียว แต่ใช้กิ่งไหนเดี๋ยวลองดูก่อนนะคะ อันนี้เป็นสองใบ แต่ว่าใบค่อนข้างตั้ง นะคะ แต่อันนี้ อันนี้สามใบ แต่ใบไม่ค่อยตั้ง ไม่ค่อยสวยนะคะ ถ้าอย่างนั้นคุณยายขอเป็นอันนี้แล้วกันค่ะ สองอันนี้ค่ะ นะคะ สองอันนี้ เดี๋ยวขอจัด จัดหน้าใบนิดนึง อ่า ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ หรือจริงๆเราจะใส่อีกหนึ่ง หนึ่งกิ่งนะคะ หนึ่งใบ คือใบนี้ แต่ใบนี้ก็ถ้าเราเอาใบอื่นออกใช่ไหมคะ ลองดูนะคะ เนี่ยขอตัดใบอื่นออกเลย ใบที่ไม่ใช่ออกเลยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเรามีใบนี้อีกสักหนึ่งใบ ยังไงคะ อืม นี่ค่ะ อืม คุณยายว่าสองใบจะสวยกว่า ถ้าใบนี้มาอยู่ตรงนี้ เป็นสามใบด้วยกัน เอาสองใบดีกว่า นะคะ สองใบนี้ดีกว่า เอาล่ะ ทีนี้เราก็พอตั้งนี้ใช่ไหมคะ เราก็ใส่ หินชั้นต่อไปคุณยายขอเป็นหินสีดำแล้วกันค่ะ เป็นสีดำ นะคะ ตรงนี้ต้องใช้เวลาแล้วค่ะ เพราะว่าเราตั้งน้องแล้วใช่ไหมคะ อันนี้เราจะใส่ลงไป ก็ต้องให้ น้องอยู่กับที่แล้วค่ะ ใช้เวลานิดนึงค่ะ ชั้นบนนี้คุณยายจะเป็นสีดำนะคะ คือ ที่เราเสียเวลาเนี่ยเพราะว่าเราแยกชั้น แยกสีนะคะ ก็เลยจะต้อง ให้มีความ เสมออะค่ะ เสมอกัน เราจะได้เห็นความงามนะคะ ของวัสดุปักชำที่ที่ชัดเจนค่ะ คุณยายขอกลับข้างนะคะ ขอเติมแถบนี้ค่ะ ขอเติมแถบนี้ หินนี่ก็จะไปประคองค่ะ ไปประคองให้ ให้น้องอยู่กับที่นะคะ ให้น้องอยู่กับที่ ถ้าเราทำตอนช่วงแรกใช่ไหมคะ เราก็จะเร็วนิดนึง แต่ว่าช่วงนี้เริ่มช้าแล้วค่ะ เพราะว่า เราใส่น้องลงไปละนะคะ ให้น้องอยู่กับที่ คุณยายขอเทเลยค่ะ ทีนี้ก็ ทำให้เป็นชั้นค่ะ ชั้นสีดำ เดี๋ยวนะคะ ยายขอมองนิดนึง สีดำนี่คุณยายจะใส่เยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าคุณยายมีสีดำค่อนข้างเยอะค่ะ เมื่อกี้สีขาวน้อยก็แค่เหมือนกับตัดเส้นนะคะ แต่สีดำนี้จะใส่เยอะนิดนึงค่ะ แล้วก็เดี๋ยวตบท้ายด้วย เม็ดป๊อปเปิลค่ะ อันนี้ล้างน้ำไปนะคะ ก็ยังมี น้ำไหลอยู่ ล้างที่ฝุ่นนะคะ เพราะว่าหินที่เราซื้อมาเนี่ย จะมีฝุ่นนะคะ เราก็ล้างทำความสะอาดซะให้เรียบร้อยก่อน ก่อนที่จะนำมาประดับนะคะ สีดำนี่ขอเยอะนิดนึง แล้วเดี๋ยวตบท้ายแล้วค่ะ จนเสร็จแล้วค่ะ ใจเย็นๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราใช้ สีเป็นเทคนิคความงามค่ะ ในการที่เราจะ ประดับห้องนะคะ ขณะที่ เราปักชำ ห้องเราก็สวยงามด้วยค่ะ ใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะคะ แล้วพอน้องออกรากก็จะเลี้ยงต่อในโหลนี้นะคะ หรือว่าจะนำลงดินก็ได้ค่ะ ก็ได้ เดี๋ยวนะคะ อีกนิดนึงค่ะ เดี๋ยวจัดชั้นสีดำเสร็จเราก็ลงเม็ดป๊อปเปิลแล้วค่ะ เม็ดป๊อปเปิลไม่ช้าค่ะ เพราะเม็ดป๊อปเปิลใหญ่ค่ะ ปึ๊บ เดี๋ยวเสร็จเลยค่ะ ทีนี้อันนี้คุณยายก็จะ เกลี่ยค่ะ ให้เป็นชั้น ให้ความสูงเสมอกันค่ะ ขอดูความสูงหน่อยนะคะ ความสูงของชั้นสีดำ เอาละ เอาละ เสมอแล้วค่ะ นี่ค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ เดี๋ยวคุณยายขอเอาสีดำที่ ติดอยู่แถวนี้ออกก่อนนะคะ เพราะเราจะใส่ bubble แยกสี bubble ก็จะเป็นสุดท้ายค่ะ อ่ะ สุดท้ายมาแล้วค่ะ นี่ bubble ค่ะ สีน้ำตาลตบท้ายค่ะ นะคะ เม็ด bubble เบาค่ะ ค่อนข้างที่จะ หล่นง่ายนิดนึง แต่มีความงามนะคะ ด้วยสีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลเหมือนกับสีโอวัลตินเลยค่ะ ก็จะเสริมให้ วัสดุปักชำของเรานะคะ สวยงามค่ะ แต่ถ้าท่านผู้ชมใช้เป็นสีมีสีเหลือง สีเขียว สีแดง สีชมพู ท่านผู้ชมก็จัด นะคะ เป็นชั้นๆ เป็นแต่ละสี ก็สวยงามค่ะ สดใสเลยค่ะ ห้อง เปลี่ยนบรรยากาศของห้องค่ะ อ่า คุณยายขอจัดให้เป็นระเบียบค่ะ เป็นชั้นแยกอย่างชัดเจนนะคะ เป็นชั้น อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ อ๋อ ชั้นนี้เตี้ยไปนิดนึงค่ะ ขอใส่นิดนึง ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เตี้ยไปหน่อย มองเห็นความสูงของชั้นไม่ชัดเจนค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราก็ใส่น้ำค่ะ เมื่อกี้นี้เราใส่อันนี้ลงไปตอนชั้นสีขาวใช่ไหมคะ แล้วก็ปิดด้วยสีดำ แล้วก็เม็ดป๊อปเปิลใช่ไหมคะ เพราะนั้นเราก็ต้องใส่ให้เนี่ยค่ะ ให้ท่วมรากค่ะ ให้ท่วมรากที่น้องจะงอกออกมา ก็ต้องใส่ให้ถึงสีดำเลยค่ะ เพราะว่ารากอยู่ตรงนี้ค่ะ เมื่อกี้กิ่งอยู่ตรงนี้ค่ะ กิ่งเรามีมีรากอยู่แล้วนะคะ เราทำอย่างนี้แป๊บเดียวก็ เจริญเติบโตแล้วค่ะ งอกรากอย่างรวดเร็วค่ะ เพราะมีรากเดิมอยู่แล้ว นี่ค่ะ คุณยายใส่ถึงนี่เลยนะคะ ถึง อ่า ชั้นสีดำ ตรงช่วงรอยต่อกับเม็ดป๊อปเปิลค่ะ แต่เราไม่ต้องใส่น้ำขึ้นมาให้ท่วมเม็ดป๊อปเปิลนะคะ เพราะว่าตรงเนี้ย ถ้าเราใส่น้ำขึ้นมาเหลือเนี่ย ก็จะมียุงมาวางไข่นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำน้องไปวางในห้องนะคะ แต่ห้องที่เราวางเนี่ยก็จะต้องเป็นห้องที่มีแสงสว่างส่องถึงนะคะ ในช่วงครึ่งวันเช้า แล้วก็พอปริมาณน้ำลดลง เราก็ใช้เติมค่ะ ใช้เติมน้ำเอานะคะ เราก็จะได้ พาไรโซ่ค่ะ ไปประดับห้องนะคะ ในขณะที่เราทำการปักชำนะคะ เราก็จะได้น้องพาไรโซ่ที่สวยงามเลยค่ะ ไปประดับห้อง แล้วก็รอวันที่น้องออกรากนะคะ ออกรากสวยงาม ก็สามารถที่จะเลี้ยงต่อในนี้ก็ได้ หรือว่าจะนำไปลงดินก็ได้ค่ะ คุณยายขอเคลียร์นิดนึงค่ะ ท่านผู้ชมก็จะได้เห็นความงามนะคะ หลังจากที่เราตกแต่งเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หันหน้ามาแบบนี้ให้เห็นความงามนะคะ เอาละค่ะ เห็นเป็นชั้นเลยเห็นไหมคะ แยกชั้นอย่างสวยงามนะคะ เอาไปตั้งประดับห้องได้เลยค่ะ ลองนำไปทำกันดูนะคะ เดี๋ยวคุณยายขอโชว์ใบนิดหนึ่งนะคะ ความงามของใบ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ